เอไป นี่เล่นแบบโลเพ แล้วนั่นปืนใครอ่ะ
พี่เดินไปดิ
นั่นปืนกูนี่เอง <laughs> อีกแล้ว <laughs> คือไม่ได้เลยจริงไม่ได้เลยนะไอ้งูเห่าชัดๆโอ้โหอุตส่าห์เปิดประตูให้เหรอคนเรา
เอาพี่เอาคืนเอาคืนเอาคืน
ไม่เอานะไม่เอานะไม่ทำอย่างนี้นะไม่งั้นเจอไม่งั้นจะเจออย่างนี้นะนี่ไม่งั้นเจออย่างนี้นะ
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เจอยังไงอ่ะ
อย่างนี้ <laughs> อย่างนี้ไง กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว กระสุนหมดแล้วไป
โลครับคุณเมย์อยู่ไหมครับ
ไม่ เขาไม่มีวอลหรือเปล่าคุณเมย์ โอ้ยพี่โอ้ยเดี๋ยวไปดึงนะไปเลยไปดูเลยคุณนึง
ผมอยู่ห้องนี้ผมอยู่ห้องนี้
โอ้ ตัวนี้นะ พี่อ้อมขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณครับ
เสียงอะไรเสียงอะไรเดิน
number one จริงๆคนนี้ไอ้อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยว
ร้อย
อะไรอ่ะ
พี่ทำอะไรพี่
อ๋อพี่เหรอ พี่กำลังปิดไมค์อ่านคอมเมนต์
แล้วก็มีฮิปโปทอง